สวัสดีป้าจิ๊บด้วยนะครับ อ่า แม่นี่แหละนะครับ แนะนำให้ลูก ทำตามไง เออ คือคือไม่ผิดทั้งนั้น แต่ละเรื่องมาเนี่ย แม่เคยห้ามลูกไหมถามหน่อย ไม่เคย มีแต่ยุส่ง มีแต่ทำดีแล้วทำถูกแล้ว ทั้งที่เรามองเห็นเข้าไปเฮ้ยมันผิดนี่หว่า แต่แต่เขาก็บอกว่าดี มันไม่มีผิดอะไร ก็พูดแบบนี้ เขาก็ทำตลอด เพราะเขาทำเขาเชื่อไง พอเชื่อแล้วเป็นยังไง มันก็ผิดนะสิ เห็นไหมชัดเจนไหมล่ะ แล้วอย่างนี้แหละเขาเรียกว่ารัก มันไม่ใช่แล้ว เอฟ ซี เออ ไม่ใช่แล้ว แอดพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ อย่างน้อยคุณก็จะโดน เออ แล้วต่อไปถ้าคบกันไปเรื่อยๆ คุณก็จะโดนอย่างเงี้ยทุกทุกปี เดี๋ยวว่าเอาพูดง่ายๆจากปีนี้ไปปีหน้าก็ยังไม่หมดเลย <laughs> เออ ปีนี้ยังปีหน้าก็ยังมียาวเลยพูดง่ายเรื่องราวยังยาวต่อไป คุณเยาวลักษณ์นะ คุณสิริพรนะครับ สวัสดีครับผม อ่า ใช่ไหม เออ ตัวมันเองมันยังล่อแร่เลยใช่ไหมใช่ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ เขาเนี่ยไม่ได้รักลูกเขาจริงหรอกแอดดูออกนะครับคนที่รักลูกจริงเนี่ย เขาต้องปกป้องโดยทางที่ถูกต้องที่สุดถูกไหมล่ะอันไหนที่ลูกทำผิดเขาก็จะออกมา ออกมาปกป้องออกมาออกมา ขัดแย้งนะครับเพื่อไม่ให้ลูกโดนแต่อันนี้เขายุทุกเรื่องเลย ไม่เห็นเขามี ไม่เห็นเขามีอ่าจะคัดค้านอะไรสักเรื่องแม้แต่เรื่องผิดๆเขาก็ไม่คัดค้าน เออหลายเรื่องที่มีปัญหากันในครอบครัวเนี่ยเขาก็ยุส่งเลยเออให้ให้ทะเลาะกันในครอบครัวก็ทะเลาะกัน เออเขาก็ ไม่เคยห้ามไม่เคยอะไร เห็นไหมมีแต่ตามไปด่าอีกต่างหากดูก็แล้วกัน เอฟ ซี <laughs> มันจะเหลือล่ะถามหน่อยแล้วคุณคบกันไปมันก็เละสิถูกไหม เออคนเราถ้ามันรักกันมันก็ต้องเฮ้ยค่อยๆคุยกันค่อยๆประนีประนอมกันนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะมันก็ต้องคุยกันอย่างนั้นแต่นี่แม่งยุส่งเลยเพื่อแล้วก็ ลุมด่าด้วย นี่เหรอมันไม่ใช่หรอกคนที่หวังดีมันไม่เป็นแบบนี้ เอฟ ซี เออ ถึงชาติหน้านู่นแหละใช่ไหมใช่ถ้าคบกันไปนะอย่าว่าแต่ปีนี้เลย พวกง่ายเรื่องราวปีนี้มันยาวยันปีหน้านะไอ้บอกเลยมันยังไม่จบนะยาวยันปีหน้าแล้วปีหน้ามันก็ไปก่อเรื่องใหม่ เอ่อก่อเรื่องใหม่ก็ให้โดนไปอีกทั้งปีอีกปีหน้าทั้งปีทั้งที่ว่าของเก่าก็ยังไม่เคลียร์กันหมดเลยนะของใหม่มันก็เข้ามาเรื่อยๆ เอฟ ซี ก็ลองเห็นใช่ไหมมันมาเรื่อยๆทีละนิด ทีละ คดีสองคดีสามคดีมันไม่ใช่ไง เอฟ ซี ดูแล้วไม่ถูกต้องแล้วล่ะ เออถ้าขืนยังคบต่อไปเนี่ยก็ลองคิดดูสิมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันคงจะตัด สายสวาทสายสัมพันธ์กันได้แล้ว นะถามว่าที่คบกันมา มีประโยชน์อะไรมั่งมีแต่เสียประโยชน์ทางนั้นเลยที่คบกันมาไม่เห็นมันจะมีได้ประโยชน์เลยสักอย่างมีแต่ทางนู้นน่ะมันได้ประโยชน์อยู่คนเดียว อ่ามันก็หลอกใช้ไปวันๆนั่นแหละหลอกใช้ หลอกด่านะครับ เออ ใช่เพราะคนพาลใช่ไหมคนพาลไปไปหาผิด มันแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ ญาติพี่น้องเขายังทิ้งนะภาษาอะไรคันนี้มันเป็นใครถูกไหมล่ะ เขามีความสัมพันธ์กันไหมมีอ่าพูดง่ายๆว่า มีความเชื่อมสัมพันธ์มี มีมูลเหตุที่จะอยู่ด้วยกันไหมเออพูดง่ายๆว่า เขาไม่มีเลยไม่เคยได้เจอกันมาเป็นๆนะครับ เอ่อไม่มีความเชื่อมเชื่อมโยงใดๆต่อกันนะครับเออ แล้วก็ไม่มีการ สานสัมพันธ์กันใดๆทั้งสิ้นมีแต่คุยกันภายนอกเท่านั้นเองแล้วถามหน่อยนะครับขนาดญาติพี่น้องเขายังสลัดทิ้งนะเหมือนเศษกระดาษเลย <laughs> เออสลัดทิ้งเหมือนเศษกระดาษเขาไม่เห็นไม่เห็นแคร์เลยขนาด ขนาดสายเลือดนะ ถูกไหม อันนี้ถามว่าสายเลือดไหม ไม่ใช่เลยเขาก็กล้าเขาก็อ้างไปได้คนเรากระดูกนะลิ้นไม่มีกระดูกก็ก็พูดไป ใครก็พูดยังไงก็ได้ เออแต่การกระทำมันไม่เหมือนไงมันไม่ใช่ไงดูที่การกระทำ เออญาติเขายังไม่ได้มองเลยเขาไม่สนใจด้วยซ้ำไปขนาดใจเขาดำไหมล่ะญาติเขายังทิ้งได้นะภาษาอะไร เออผู้ให้กำเนิดเขาก็ทิ้งได้เห็นไหมล่ะ แอดว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> ก็พอๆกันแหละเออ แต่ว่าถ้าอยู่ไปด้วยกันแอดแอดทำนายอนาคตได้เลยนะอยู่ไปด้วยกันเนี่ย พินาศ ทางนี้จะพินาศที่สุดแหละ เอาจริงๆ เออทางนี้จะพินาศที่สุดแล้วเพราะว่าอะไร ก็โดนแต่อยู่ฝั่งเดียวนะโดนอยู่คนเดียวอ่ะ อ่าทำอะไรก็โดนอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหวมันก็จะเสียแต่เงินไง ใช่ไหมเสียแต่เงินไปเรื่อยๆก็ไม่ไหว อย่าทำนะลูกเหรอมันผิดกฎหมายนะ ใช่มีแต่ยุส่ง ที่ผ่านมามีนะยุส่งอย่างเดียว เฮ้ยไม่ผิดเลยไม่เคยผิดแล้วก็ไปบอกกับคนโน้นคนนี้ว่าไม่ผิดเลยอุ้ยลูกกูทำถูกหมดไม่ผิดเลย ก็นี่ไง เออ ถ้าที่ถ้าแม่ที่ดีเขาจะไปบอกอย่างนั้นไหมล่ะเออเขาก็ต้องบอกสิว่าอย่าไปทำนะมันผิดนะเออเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาไปเล่นงานได้นู่นนี่นั่น นี่ไม่เอาเลยนะครับ ไม่สนใจเลยมีแต่ยุส่งบอกเอ้ยทำถูกแล้วทำดีแล้ว ขนาดทะเลาะกันในครอบครัวก็ยังโอ้ดีแล้ว เล่นงานไปเลยตัดขาดไปเลย <laughs> เอ้ย อย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เออ แทนที่จะมา เอ้ย ค่อยๆพูด ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันนะ เออ นะ เป็นญาติกันก็อย่าไปมีอะไรปัญหามากมาย คนเราจะต้องเป็นคนช่วยประสาน ถูกไหม ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ ช่วยประสานรอยร้าว แต่ไม่ใช่ว่ากระทืบส่งแล้วเอามาค้อนมาตีให้มันแตกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลุมด่า <laughs> ช่วยลุมด่าเขาอีก โอ้โห ตายแล้วแบบนี้ มันใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ไง เออ แล้วสุดท้ายทำไง สุดท้ายก็อยู่คนเดียว อืม ใช่ครับ คุณต้นหยงนะครับ สวัสดีครับ คุณมาริมด้วยนะครับ นี่แหละนะครับ คุณพรพันธ์นะครับ สวัสดีครับผม ทักทายนะ เอฟ ซี คนเราถ้า ถ้า ถ้าเขาคิดไม่ได้เรื่องนี้นะ เอฟ ซี นะ เออ มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย เออ เป็นอยู่อย่างเงี้ย อืม ใช่ คือเขาดูเหมือนจะเก่งไง เขาดูเหมือนจะเป็นคุณคำไม เขาดูเหมือนจะเก่ง เขาดูเหมือนจะรู้ทุกเรื่อง แต่ แต่เขาอ่ะ เออ เขาไม่รู้หรอกว่าที่ทำอยู่น่ะ เออ มันผิดแค่ไหน เออ มันผิดแค่ไหนที่ทำอยู่ เขาไม่รู้ แต่พอเขารู้ มันก็แก้ไม่ได้แล้ว หนึ่ง หนึ่ง เขาไม่ได้มีผลกระทบด้วยไง นี่คือปัญหาละ หนึ่ง เขาไม่ได้มีผลกระทบด้วย มันจะกระทบยังไงก็เรื่องของเขาใช่ไหม เขาไม่เกี่ยว เขายังบอกเขาไม่เกี่ยว เอฟ ซี จะ เอฟ ซี จะเทลูกเขาน่ะ เขาก็ไม่เกี่ยว เออ ผู้ใหญ่ใจดีจะเทลูกเขาเหรอ เขาก็ไม่เกี่ยว เขาบอกเขาไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะไหม อันนั้นมันไม่เกี่ยวได้ไง มันมีผลกระทบอ่ะ เออ มันมีผลกระทบอ่ะ ไม่เกี่ยวได้ไง มันเกี่ยวเต็มๆอยู่แล้ว ใช่ไหม อืม ใช่ครับผม คุณเยาวรักษ์ใช่ไหม นั่นแหละนะครับ แอดว่าเนี่ยเขาไม่ได้รักจริงหรอก เขามารักเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นแหละ เอาง่ายๆนะ ถ้าเขามาพูดเรื่องพวกนี้อ่ะ ถ้าเขาไม่ได้ได้ผลประโยชน์ เขาจะมาไหมถามแค่นี้ ไอ้กล้าพูดเลย เอาคอพาดเขียงไว้ได้เลย เอาจริงๆ ถ้าไม่มีผลประโยชน์เขาจะมานั่งพูด ให้มันเมื่อยให้คนเขาด่าทั่วบ้านทั่วเมืองทำไม เออ เขาก็เพ่นไปทำอย่างอื่นแล้วสิ แต่นี่เขาได้เงินไง เขามีผลประโยชน์ไง เขาถึงอยู่ไง เออ ใครจะด่าก็ช่างหัวมัน เขาด้านทุกอย่าง เออ ใครจะออก ใครจะไปตามเล่นงานเขา เขาก็ไม่สน เห็นไหม เออ ถ้าเกิดแค่ด่ากันเนี่ย เขาไม่ได้สนใจหรอก เออ ถ้าเอาไม้มาตีหัวกันเนี่ย ป่านนี้เขาก็เลิกคุยคุยถึงกันแล้ว แอดพูดได้เลย ถ้าบ้านอยู่ใกล้กันถามหน่อยนะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในสี่กอเหมือนกัน เขาจะกล้าพูดแบบนี้ไหม เขาก็ไม่กล้า ไม่มีทางเอสพูดได้เลยไม่มีทางกล้าพูดหรอกเพราะพูดเขาก็ถึงหัวกระไดบ้านดิ เออแต่นี่มันมันไกลกันไงแค่เต็มที่ก็แค่ด่าด่าเขาก็ไม่สนอยู่แล้วก็มึน <laughs> มันมึนจะตาย เออแล้วลูกเขาจะโดนยังไงจะเป็นยังไงเขาเคยสนที่ไหนล่ะเขาไม่สนเพราะเขาไม่ได้เป็น มีส่วนร่วมด้วยไง เออแต่เขาก็ยุอย่างเดียวแหละยุให้พินาศกันไปข้างหนึ่งยิ่งดีมันยิ่งมีคอนเทนต์ ให้มันพินาศเลยก็ยิ่งดีใหญ่ แหมเราดูไม่ออกแล้วดูมานานแล้ว เอฟ ซี เราดูกันมานานแล้ว เราดูออกอยู่แล้วคนแบบนี้ ช่างบอยนะครับสวัสดีครับผม คุณสิริกุลด้วยนะครับ เราดูกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วกี่ครั้งแล้วนะครับเขาก็ยังเป็นอยู่เหมือนแบบนี้แหละ เออแล้วที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเขาหวังดีจริงๆเนี่ยเขาไม่จะไม่ทำอย่างนี้หรอก ถูกไหมถ้าคนหวังดีแบบบริสุทธิ์ใจนะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ อืมแล้วตอนนี้ท่าทีของ อ่าลูกจะโดนหนักแล้วด้วยแล้วถามว่าเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยไหมไม่มีทางหรอก เขาจะเขาจะอ้างตัวก่อนเลยว่าเขาไม่มีนะเออไม่มีนะก็แค่ให้ส่งกำลังใจให้อย่างเดียวเขาว่างั้นไม่มีนะเงินทองไม่มีหรอกเออแต่ออกรถเงินสดนะ เอฟ ซี <laughs> ไม่มีตังค์แต่ออกรถเงินสดโอ้โหตายแล้ว โอ้โหเครียดเลย เอฟ ซี นะโคตรเครียดเลย มันย้อนแย้งอะ เอฟ ซี นะมันย้อนแย้งมากเลยย้อนแย้งกับการกระทำย้อนแย้งกับพฤติกรรม แล้วคิดว่าจะคาดหวังอะไรอะไรได้มันคาดหวังอะไรไม่ได้มีแต่เสีย คบกันไปก็มีแต่เสีย เสียเงินเสียเวลาเสียทุกอย่าง เออเพราะเผลอจะโดนด้วย โดนไปครับเพราะเขา เขาได้ ผลประโยชน์แต่ทั้งนี้เสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองครับ มันต่างกันเยอะไหมล่ะ เหมือนกับเอาเขามาเป็นสะพาน ทำการหาผลประโยชน์อ่ะเออเอาเขามาเป็นสะพาน โอ้ขานี้เขามาเหนือเมฆ เอฟ ซี เขามาเหนือเมฆจะตาย แอดเชื่อเลยล่ะว่าเขาทำคิดแบบนี้จริงๆอ่า เอาจริงๆ คนเรามันมองง่ายๆ เอฟ ซี มองง่ายๆคนเราจะหวังดีต่อกันมันมองง่ายๆเลยมองออกพฤติกรรมในการกระทำคำพูดเนี่ยมันฟ้องกันอยู่แล้ว ว่าอันเนี้ย อ่ามีความจริงใจให้กันแค่ไหนดูจากพฤติกรรมดีกว่าดูจากการกระทำ เอ่อปากก็โอ้ปกป้องหมดปกป้องไปอย่างนั้นแหละปกป้องไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> อ่าสวัสดีนะครับคุณแม่สุมนนะครับ ยังเลยนะครับคุณแม่เดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละ ลงไลฟ์คงจะทานนะครับ อ่า เห็นไหม มันก็ว่าไปอย่างนี้แหละมันก็พูดมันหวังดีที่ไหนมันหวังร้ายสิเออไปยุเขาทุกลูกอ่ะยุเขาทุกอย่าง นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณสิริกุลรู้แต่ว่าเขาบอกว่าก็ออกเงินสด อ่า ตอนแรกเองก็พูดว่าออกรถเก๋งรถเก๋งก็ยังไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นสักทีหนึ่ง เอ่อแต่ว่าเขาบอกเขาออกเงินสด อันนั้นก็หมายความว่าเขาก็มีตังค์ <laughs> เออนะ ไม่รู้จริงหรือไปจะเปล่าก็ไม่รู้แหละนะครับเออแต่เขาก็บอกว่าเขาเขาไม่มีตังค์เขาพูดแค่นี้เขาเขาบอกกับลูกเขาบอกเขาไม่มีตังค์นะ เออช่วยไม่ได้หรอกเขาให้ได้อย่างเดียวคือให้กำลังใจ กำลังใจนะมันกินไม่ได้หรอกให้กำลังใจอย่างเดียวมันก็ยังพอว่าแต่อย่ามายุส่ง ยุให้เขามีปัญหายุให้เขามีเรื่องราวเนี่ยมันจะไปยุเขาทำไม อ่าจะมายุเขาทำไม ยุให้เขามีปัญหายุให้เขา อ่ามีเรื่องมีราวเนี่ยยุให้เขาได้คดงคดีเนี่ยมันยุทำไม อ่าถ้าถ้ารักกันจริงนะครับ มันไปถ่ายรถคนอื่นแล้วโอ้มันก็ขี้โม้สิป้าจิ๊บ <laughs> เออก็โม้ไงใช่ไหม เออเห็นมันบอกว่าออกรถเงินสดว่างั้นโอ้แอดก็ไม่ไม่เชื่อหรอกคนพวกนี้มันเชื่อไม่ได้นะป้าจิ๊บมันเชื่อไม่ได้สักคนหรอก ที่ผ่านมาเราเคยเชื่อเขาไหมเชื่อเขาเคยทำได้ไหม ไม่เห็นเขาจะมาแสดงอะไรให้สักอย่าง เออแสดงให้เห็นว่าจริงนะอันนี้เรื่องจริงนู่นนี่นั่น ก็ไม่เห็นมี เออ ความน่าเชื่อถือคนพวกนี้มันจะเชื่อได้ยังไงมันก็พูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วพูดไปพูดมาสุดท้ายมันก็ มันก็โกหกอยู่ดี เออความน่าเชื่อถือมันเลยไม่มีไง อย่าไปเชื่อมันนะครับ เอฟ ซี แอดไม่เชื่อเชื่อมันหรอกคนพวกนี้ มันพูดไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ว่ามันก็กลืนน้ำลายตัวเองไม่รู้กี่ครั้งแล้วด้วย เออ เลอะเยอะหลายเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งหลายเรื่อง